มาดูที่ชาวบ้านโวยนะคะฟาร์มสุกรปล่อยน้ำเสียลงลำห้วยทำให้ส่งกลิ่นเหม็นแล้วน้ำยังสามารถที่จะทำการเกษตรได้แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วค่ะ ชาวบ้านหมู่สามหมู่เจ็ดตำบลทุ่งหลวงและชาวบ้านหมู่หกตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีและร้องเรียนว่าที่บริเวณลำห้วยหนองปล้องซึ่งเป็นลำห้วยสาขาซึ่งเป็นสายหลักของชาวบ้านที่จะต้องใช้น้ำในลำห้วยแห่งนี้ทำการเกษตรและใช้ทำระบบประปาหมู่บ้านเพื่อแจกจ่ายน้ำให้กับชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภค โดยชาวบ้านได้ช่วยกันขุดเป็นบ่อพักน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งแต่เมื่อช่วงหน้าฝนน้ำก็สามารถไหลไปได้แต่ขณะนี้ไม่สามารถใช้น้ำในลำห้วยได้เนื่องจากน้ำในลำห้วยเน่าและส่งกลิ่นเหม็นตลอดสายเมื่อนำไปรดพืชผักก็ทำให้พืชผักแห้งแล้วก็เหี่ยวตายในที่สุดโดยเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะน้ำในลำห้วยยังพอใช้ได้เพราะ จะเน่าเป็นบางช่วงเมื่อมีฝนตกน้ำก็จะใสเหมือนเดิมแต่มาในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาชาวบ้านไม่สามารถใช้น้ำได้เลยเพราะนอกจากน้ำในลำห้วยจะเน่าแล้วยังส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วและมีฝ้าหนาๆปกคลุมผิวน้ำที่ดำๆจนมองไม่เห็นพื้นน้ำประปาหมู่บ้านที่เคยสูบน้ำในลำห้วยก็ต้องหยุดมาเป็นปีผักที่ปลูกไว้เคยเก็บได้หลายหนก็เก็บได้เพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนต้องไปซื้อน้ำประปาจากหมู่บ้านอื่นมาใช้รดพืชผักและมาให้สัตว์เลี้ยงกินทำให้ชาวบ้านที่ต้องกู้เงินมาลงทุนก็ไม่มีเงินจะไปใช้หนี้ทำให้ขณะนี้ชาวบ้านหมู่สามและเจ็ดเป็นหนี้เกือบทุกครัวเรือนนอกจากนี้น้ำในลำห้วยแห่งนี้ยังไหลไปถึงตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อและไหลไปที่ตำบลห้วยโรงจังหวัดเพชรบุรีด้วยซึ่งชาวบ้านที่อยู่ริมห้วยก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันจึงวอนให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ไม่ได้ช่วยไม่ได้เนี่ย